สวัสดีค่ะทุกคน เรามาพับกระเป๋ากันนะคะ อันนี้จะดูใหญ่หน่อยค่ะ ทรงแบบนี้น่ารักน่ารักค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ใช้ริบบิ้น TW นะคะ เป็นกากเพชร สีชมพูนะคะ ยาว 13 นิ้ว 8 เส้น เราจะใช้สีเหลือง 4 เส้นนะคะ ความยาว 13 นิ้วเท่ากัน แล้วจะแปะด้วย กาวสองหน้านะคะ 4 เส้นเลย ตรงนี้ 5 เส้นนะคะ เราวางเรียงกันไว้ เอาด้านที่มีกากเพชรขึ้นข้างบน เรามาเริ่มทำกันค่ะ เอาเทป กาวสองหน้าออกนะคะ แล้วเราก็มาแปะ เป็นเส้นที่2นะคะ เส้นแรกไม่ต้องแปะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราเอาเส้นแรกขึ้น สอดขัดนะคะ สอดขัดลาย กดไว้ให้อยู่ เส้นที่2ขัดขึ้นมา ขัดลงแล้วก็ขัดขึ้นเส้นแรก จะได้แบบนี้ค่ะ เส้นที่3ดันขึ้น ข้ามเส้นแรก เส้นสุดท้ายสอดขึ้นค่ะ จะได้แบบนี้ค่ะ จับชิดลงมาแบบนี้ ทับไว้นะคะ เสร็จแล้วเราเอาเส้นที่เราแยกไว้3เส้นนะทั้งหมดมันจะมี8เส้นนะสีชมพูค่ะ ตรงนี้5เส้นแล้วก็จะเหลืออีก3เส้น ให้เราหยิบมานะคะ สอดด้านซ้าย สอดขัดขึ้น ขัดลงขัดขึ้น ให้สลับกันเป็นขัดขึ้นขัดลงนะคะ ดึงมาไว้ตรงกลางแบบนี้ เสร็จแล้วก็ขัดขึ้นขัดลง เสร็จแล้วอยู่ด้านล่าง เสร็จแล้วใช้เทปใส่แปะ แปะแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราหันขึ้น หันสีเหลืองขึ้นนะคะ เราจะสานนะคะ สานทับ เอาสีชมพูช่องกลางก่อน ทับสีเหลืองขัดขึ้น ลง แบบนี้ค่ะ ขัดขึ้นลงสลับกัน ต่อมาสีชมพูขวามือเหมือนเดิม เดี๋ยวนะ เราขอแปะเทปใส่อีกนิดนึงตรงนี้ เดี๋ยวจะหลุด แปะให้อยู่เลยนะคะ สีชมพูขัดลง ขัดขึ้น ลง ขึ้น แบบนี้ค่ะ มุมจะหักมุมนะ เป็นมุมแรก เสร็จแล้วสีชมพูเส้นที่2 เอาลง ขึ้น ลง ขึ้น ดึงให้ชิดเสร็จแล้วสีชมพูด้านขวา ลง ขึ้น ลง สลับกันไปเรื่อยๆมุมที่2นะคะสีชมพู ลงไปข้างล่าง ขัดขึ้นขัดลง ขัดขึ้น อันนี้มุมที่2นะคะ เส้นสีชมพูเส้นที่2ขัดลง ขัดขึ้น ลง ขึ้น เส้นต่อมาเอาลง เอาขึ้นเราดูลายนะคะถ้ามันลงแล้วเราก็ขัดขึ้น มันสลับกัน ขัดสลับกันไปเรื่อยๆเส้นต่อมา ขัดลงขัดขึ้น ลงขึ้น สีชมพูต่อมา ดูแค่ลายเขาเป็นขัดขึ้นขัดลงค่ะ เส้นต่อมามุมที่3สีชมพูลง ขึ้น ลงขึ้น สานขัดขึ้นขัดลงไปเรื่อยๆเลยค่ะ เส้นสุดท้าย ขึ้นลง จับไว้ก่อนนะคะมุมเดี๋ยวจะทำมุมที่4ให้เราสอดเก็บเห็นไหมว่าสีเหลืองมันจะดันขึ้นไปแบบนี้เดี๋ยวจะหลุดนะคะ ให้เราสอดเก็บลงมาก่อนคล้องลงมาให้สีเหลืองเขาอยู่เดี๋ยวจะหลุด ดึงลง ดึงให้สีเหลืองเขาลงมาชิดกันค่ะ ไม่งั้นเขาจะดีดออกไป เสร็จแล้วมุมสุดท้ายนะคะ เราจะเอาสีเหลืองเส้นแรกเนี่ยแปะเข้ามาตรงนี้ตรงเทปขาวที่เทปใสที่เราแปะ ให้เราดึงออก ดึงจากเป็นเทป สองหน้าอยู่นะคะ ดึงออกก่อนแล้วก็เอาสีเหลืองน่ะสอดเข้ามาทับกัน ให้มันเป็นรอยต่อเดียวกัน แบบนี้ค่ะ ต่อเข้ามาปุ๊บแล้วก็สอดเก็บ จะต่อทั้ง4เส้นเลยนะคะ แล้วก็ดึงให้ชิดกัน แล้วก็เอาสีชมพูมาขัด ก็จะเป็นเส้นที่2ตรงนี้ สีเหลืองมาสอดเข้า เอาเทปสองหน้าออก สอดเข้ามาแทน สีเหลืองสอดเข้ามาต่อกันแทนนะคะ สอดเก็บให้อยู่ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเส้นที่3สีเหลือง ข้ามขัด ขัดกัน ต้องดูนะว่ามันขัดขึ้นขัดลงไหม เราต้องดูให้มันขัดตามลาย จำแค่ว่าลายมันจะขึ้นขึ้นลงขึ้นลง แล้วก็ข้ามสีชมพู สีชมพูขึ้น แล้วก็เอาสีเหลืองลงไป แล้วก็เอาเทปใสออก สอดเข้ามาแทน ตรงไหนที่มันไม่ได้ขัดกันเราก็สอดให้มันขัดกันนะ ให้เราจำแค่ว่าขัดขึ้นขัดลง จะได้เป็นลายสลับสีกัน นี่ค่ะ เราจะได้เป็นวงกลมแล้ว เราจะสอดสีเหลืองไปให้ครบรอบเลย สอดไปเรื่อยๆ เหมือนเราสอดเก็บไปเรื่อยค่ะ สอดไปให้สุด สีเหลืองก็สอดไป มันก็จะมี2เส้นนะคะ มันผ่านไปแล้วเส้นหนึ่งใช่ไหม อันนี้เส้นที่2ที่เราจะสอดไปอีกรอบหนึ่ง จะได้มี2เส้น ข้างบนจะได้2เส้นแล้ว เสร็จแล้วเราจะมาเก็บนะคะ ดึงขึ้นมาให้ชิดแล้วก็สอดลงเก็บ สอดเข้าไป ข้างใน สอดขัดลง เราจะเริ่มทำลายแรกเลยนะ ลายเส้นแรกเส้นที่2ดึงขึ้นมาก่อน สอดเข้าไประหว่างกลางของเส้นสีเหลือง สอดลง แบบนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะได้เป็นเห็นไหมชมพูเหลืองแล้วก็จะเป็นชมพู เราจะได้เห็นลายตรงนี้ กดให้ชิดกัน เห็นไหมชมพูเหลืองชมพู ให้เราสังเกต ดึงขึ้นก่อน อันนี้ยังไม่ได้เป็นลายนะที่เราสอดคล้องไว้เฉยๆนะคะให้เราดึงขึ้นมาทำลายใหม่ เราจะสอดเข้าไปในเส้นสีเหลืองตรงกลางนะคะ ที่มี2เส้นนะ สอดคล้องลงไปเราจะ ไอ้นี่ ซ่อนสีฟ้าเอ้ยซ่อนสีชมพู นี่มันก็จะเป็นลาย อันนี้เราก็จะสอดเข้าไปในสีเหลือง เพื่อที่จะเอาชมพูโชว์ออกมาข้างนอก จะได้เป็นขัดลายเห็นไหม สีชมพูจะโผล่ออกมาเป็นสีชมพูดึงขึ้น อันนี้ก็สอดให้มันผ่านไป สีเหลือง ถ้าไม่สอดก็ตัด ตรงนี้มันจะเป็นช่องเทปใสอยู่มันจะสอดยากทุกคน สอดเก็บเข้าไปข้างใน จะซ่อนสีชมพูนะคะ อันนี้สอดเข้าไปข้างใน ไม่ต้องมองสีเหลืองนะคะ สอดเข้าปุ๊บ โค้งออกมาให้สีชมพูมันอยู่ข้างนอก นี่แบบนี้ค่ะ ตรงนี้เดี๋ยวเราตัดออก ดึงขึ้นทำเส้นต่อไป เอาเข้าไปซ่อนข้างในค่ะ ก็จะเป็นสีเหลืองโผล่ออกมา แบบนี้ค่ะ เสียบเข้าไปข้างใน โค้งออกมาให้สีชมพูโชว์ออกมาด้านนอก แบบนี้ค่ะ ลายก็จะขัดกัน ซ่อนสีชมพู เส้นต่อมา สอดเข้าไปข้างในโค้งออกมา ให้สีชมพูโชว์ มันก็จะเป็นลายขัดกัน ซ่อนข้างในคู่นี้ ไปข้างใน โค้งออกมา ช่องนี้ก็จะเป็นโชว์สีชมพูค่ะ มี ซ่อนสีชมพู อันนี้โชว์สีชมพูนะ เสร็จแล้วค่ะ ตัดสีเหลืองออก นี่ค่ะ ได้แบบนี้แล้วค่ะ เสร็จแล้วเราสอดเก็บตรง ตูดกระเป๋า สอดขัดไปเหมือนเดิมค่ะ สอดข้ามไปตามช่องของเขาเลย จะได้หันกากเพชรออกมาด้านนอกนะคะ สอดไปให้ครบทุกช่อง สอดแค่แบบให้สีกากเพชรออกมาอยู่ด้านนอกนะคะ สอดชนกันไปได้หมดเลยนะคะ แค่เราต้องการให้กากเพชรหันออกมาด้านนอก แล้วก็สอดทับไป จะเสียเวลาแค่ตอนที่เราสอดเก็บนะคะ ได้แบบนี้แล้วค่ะ ให้เราพับร่อง ให้เป็นร่องไว้ค่ะ ข้างๆ แบบนี้ เสร็จแล้วก็ใส่เหรียญ ใส่เหรียญแล้วเราก็จะพับแบบนี้นะคะ พับลงให้เป็นร่อง มันจะเป็นกระเป๋าทรงแบบนี้ค่ะ พับให้เป็นจีบแบบนี้ จะได้เป็นทรงแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทากาวกัน แล้วสายนะคะ เราจะใส่สายแบบนี้ สายแล้วแต่เราวัดนะคะ ว่าเราจะเอายาวแค่ไหน ทากาวเลย ทามาแค่ร่อง ครึ่งเดียวก่อน เราวัดสายมานะทุกคนว่าเราจะเอาสายยาวแค่ไหน ให้เราบีบไปฝั่งเดียวก่อน เสร็จแล้วจะมีลูกปัด2ลูกแบบนี้ค่ะ เราจะใส่ไปตรงสายนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาติดกาวอีกฝั่งหนึ่ง หรือใครจะใส่เป็นลูกปัดแบบไหนก็ได้นะคะ ตกแต่งนอกจากแบบนี้ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วจะทากาวตรงนี้ค่ะ ทากาวเข้าไปด้านใน เราก็จะบีบเข้าแบบนี้ จะได้ทรงแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะ ทากาวตรงข้างๆ นิดนึงให้ลูกปัดเขาติดนะคะ จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราติดโบนิดนึง แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะอันนี้เราจะติดแค่โบนะคะ แบบ ไม่มีตุ้งติ้ง แต่ว่าใครจะใส่เป็นตุ้งติ้งได้เลยนะคะ ได้หมด อันนี้เราอยากทำแบบติดโบอย่างเดียว ประมาณนี้ นี่แบบนี้นะคะ ต่างกันเหมือนกัน ตรงนี้ก็ต่างกัน แล้วก็ตรงหูกระเป๋านะคะ หรือจะใส่เป็นแบบนี้ก็ได้ค่ะ ได้ทุกแบบค่ะ ทุกคนลองทำตามดูนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว เรียบร้อย 1 ชิ้น น่ารักน่ารัก ไปแล้วค่ะ ทุกคนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวนำคลิปสวยๆมาให้ดูอีกทีนะคะ สวัสดีค่ะ